สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นนะครับ
โอ้ยชื่ออะไรคะ
อุ้ย
ชื่อว่า เอครับ
เอคุณเอคุณเอโทรมาจากที่ไหนเอ่ยจังหวัดไหนคะ
อ๋อเอพี่สวัสดีครับ
อยู่กรุงเทพครับผม
อ่า
อยู่กรุงเทพนี่เป็นไงถามได้ดู MV ยัง
ได้ดู MV ยังครับพี่เอ
ได้ดูแล้วครับแบบชอบชอบมากเลยครับตื่นเต้น
บิวกิ้นเลยปะเนี่ย
ทำไมจะไป
แป๊บนึงนะไม่ได้ให้ทำนะเป็นมีมนะ บิวกินปะเนี่ย
ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่คือ
กิน
ทางบ้านทางบ้าน
อ๋อนึกว่าบิวกิ้นแกล้ง
ขอ
อ๋อพี่เอสวัสดีครับขอโทษ
ขอพูดแบบชื่นชมพีพีนิดนึงครับพอดีแบบรู้สึกว่าแบบเพลงนี้แบบพีพีแบบ
ครับ
เก่งขึ้นเยอะเลยรู้สึกว่าพีพีแบบมีพัฒนาการขึ้นจากเพลงก่อนๆแบบสมกับที่รอมากเลยครับ
หรอ
อุ้ยขอบคุณมากเลยครับ
นี่ มีพัฒนาการศรีนครินทร์นะจ๊ะนี่จากเพลงก่อน
แบบสิ่งที่รู้สึกว่าแบบชัดเจนที่สุดของเพลงนี้เลยคือรู้สึกว่าพีพีแบบ เหมือนไปฝึกอะไรเพิ่มมาเยอะเลยแบบครับ
อ๋อ
ไปฝึกอะไรเพิ่มเรามีการไปฝึกอะไรเพิ่มไหม
ก็มีครับก็มีฝึกหลายๆอย่างเพิ่มครับผมก็แบบทั้งเต้นด้วยร้องด้วยอย่างเงี้ยครับ
คือ คือแบบประทับใจที่พีพีแบบไปฝึก โดนรถชนแล้วก็หมายถึงว่าพอโดนชนแล้วก็ไม่เป็นไรเลยอะครับ
อันนี้ใครอ่ะ
เอ การโดนรถชนน่ะมันไม่น่าฝึกนะ มันไม่
อ๋อผมอันนี้นึกว่าโดนชนจริงๆอันนี้แบบเป็นโดนจริงๆหรือเปล่าครับ
โดนไปฝึกโดนชนเป็นไง
บิวกิ้นแน่นอน
ทำไมอ่ะ
ไม่มีทาง
แล้วก็ แล้วก็ชอบที่พีพีแบบเอาคนในครอบครัวแบบมาช่วยร้องด้วยเอาน้องแม็กกี้กับน้องไทนี่มาช่วยร้องด้วยอะครับ
มี
อันไหนอ่ะ
ตอน
เนี่ยบิวกิ้นแน่นอน
ท่อนเนี้ยครับ รู้สึกว่าแบบชอบ
เนี่ยบิวกิ้นแน่นอน
ชอบมากๆเลยอ่ะ
ทำไมคิดว่าเป็นกินอ่ะกินเป็นกินเหรอ
รู้ตั้งแต่สองคำแรกเลยแต่เอแล้ว
หรอ
เพราะว่ามันมีสำเนียงอะเขามีสำเนียงเฉพาะของเขา
เธอรู้ยันสำเนียงเลยเหรอ
บิวกิ้นแน่นอน
กินเหรอบิวกินเหรอ คุณเอ
ไม่ใช่ครับเป็นแฟนคลับพีพีครับ
เป็นคุณเอคนเอใช่ไหม
ไปเปิดร้านไอติมเหรอ
ชื่อเอครับ อะไรนะครับ
ไปเปิดร้านไอติมเหรอ
ไม่ได้เปิดครับเป็นเป็นนักเรียน
ปิดเหรอ
เป็นนักเรียน
อ๋อเป็นนักเรียนเรียนอยู่เหรอใช่ปะเนี่ย
เรียนอยู่ครับ
แต่พี่พีคิดว่าเป็นบิวกินนะไม่ใช่บิวกินใช่ไหมคะ
ใช่บิวกิ้นไหมฮะ ไม่รู้ แม่ไม่รู้ ถ้าโกหกนะ
อ่ะพูดตามพีข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้
ถ้าเธอโกหกนะ ขอให้ตั๋วเทมโปขายไม่หมด
ยังไม่หมดเลยครับ
<laughs>
ยังขายอยู่เลยครับซื้อได้นะครับ
ที่เมืองสองนะครับ
หร
ใช่ปะ
บิวกินสวัสดีค่ะ
ส วัสดีครับผมไม่สนุกเลยอ่ะไปคิดมาอีกตั้งหลายอย่างอะเนี่ยเขาให้กันบ้านมา
หรอ
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
ละ
อยู่นี่ไงอยู่กับ
ซ้อมร้องเพลงอยู
ซ้อมอยู่
่
กินเมื่อกี้ที่บอกว่าคิดมาเนี่ยอะไรมาเนี่ยคิดอะไรมาบ้างไหนลองพูดสิ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่พูดแล้วเจือนแล้วพูดตอนนี้
เฮ้
ไหนเล่าดีเล่าดี
เจือนแล้วคนรู้เห็นหน้าแล้วไม่เอาแล้ว
เธอเล่า
ไหน ตื้อหน่อยเร็วตื้อให้เขาพูดหน่อย
เขาร้องเพลงในนี้ด้วยนะ เสนอตัวเนี่ยครับ
จริงเหรอ
ให้คนไปหาเอาว่ามันมีท่อนหนึ่งมีเสียงเขาอยู่ในนั้น
เฮ้ยจริงปะเนี่ยกิน
พี่เจนนี่หาไม่เจอหรอกได้ยินแต่เสียงแม็กกี้กับไทนี่สิ
ขอใหม่ขอใหม่ขออีกรอบหนึ่งเลยนะเธอ
อีกหนึ่งรอบ
ฮะ
แวะโอแวะอะ
ไม่ถึงอะไร เขินว่าถ้ามาเปิดหน้าแล้วเขินนะ
กินได้ดู MV แล้วใช่ไหม เมื่อกี้คือพูดความจริงใช่ไหม
ดูแล้วครับ พูดความจริงดูแล้วจริง
กินชอบกินชอบลุคไหนชอบซีนไหนของพีพีใน MV นี้
ๆชอบมากเลยชอบทุกอันเลย
เขาไม่ชอบหรอกพี่เจนนี่
เฮ้ย เราต้องเสนอตัวก่อนเรา
เขาไม่ชอบหรอกเขาไม่เคยดูงานพี่หรอก
เฮ้ยจริงไหม
ชอบ ชอบมากเลยที่เขาแบบมีปีกอะไรเงี้ยพี่เจนนี่ผมชอบมากเลย
ทำไมอ่ะจะเล่นละ
ฮะ
จะเล่นอะไรจะเล่นอะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่ได้วันนี้เป็นวันของเขาเป็นงานของเขาเราต้องแบบ
มันก็ อ่า
support เขา
อ่ะแล้วชุดไหนชอบชุดไหนชอบชุดไหน
หนึ่งชุดถ้าชอบชุดไหนกิน
ไหนบอกดูแล้วชอบชุดไหน
ชอบชุดที่มันเป็นไอ้ผ้าพันคอมาปิดกันเนี้ยรู้สึกว่าเออมันคุ้มดีอ่ะแบบใช้แค่นี้เอง
คุ้มมันคุ้มมากเลยเหรอ
มันคุ้มดีมันแบบมันไม่ต้องมีเสื้อไม่ต้องอะไรเลยมันแบบมันแค่ผ้าแล้วก็ผูกเอาแหวนวงอันหนึงก็ได้เลยเป็นชุดได้เลยอ่ะเยี่ยมมากเลยฮะ
แล้วมันเลิศ มันเลิศนะชุดเนี้ยซักปุ๊บตากปุ๊บแห้งเลยใส่ต่อได้ทันทีด้วยอ่ะเพราะมันดูแบบ
ใช่ใช่เยี่ยมเลยพี่เจนนี่ไปหาเลือก
รักโลก เป็นแบบรักโลกไงใช้ผ้าน้อย
เออเป็น feel รักโลกอย่างเงี้
เอ
ย
อ
กิน
รักโลก
กินเพลงเขาเสนอตัวอย่างเงี้ยถ้ามาเสนอตัวเนี่ยเราจะรับเขาไปแบบ เขาอยากจะไปก้าวก่ายอยู่ใน ชีวิตคุณเนี่ยคุณจะรับเขาไหม
มันเขาจะมาเสนอตัวให้ผมเหรอ
อืม
คิดอีกทีแล้วกันขอเดี๋ยวผมให้คำตอบอีกที
เออ เดี๋ยวไงเรา เหมือนใบหน้าเหมือนจะมีคำพูดอยู่ในหัวเยอะแยะมากมายเลยพี
ไม่มีอะไรเดี๋ยวขอบคุณเขาแล้วกันมาช่วยโปรโมทเพลง
อ่า
นี่เซอร์ไพรส์จริงนะเนี่ยนี่ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันนะครับเนี่ย
เออพอตอนแรกก็ยังมีความงงว่าแบบกินเหรอ
แต่จำได้จำเสียงได้ครับ
นี่เขาขอบคุณคุณแล้วว่าบิวกิน
เห็นป่ะเธอไม่มีทางหลอกฉันได้หรอก ต่อให้เธอใส่ฟิลเตอร์เธอก็หลอกฉันไม่ได้หรอก
อืม โอเคยอมแพ้ <laughs> ยอมแพ้ละ
เหมือนเราจะไม่เคยชนะเขาเลยเนาะบิวกิ้นเนาะ
ผมเป็นพวกไม่ค่อยสู้คนนะพี่เจนนี่ปกติเวลาแบบมีเรื่องอะไรผมก็จะยอมทุกคนตลอดนั่นแหละครับ
เออ
แต่ยอมใครมากที่สุด
ยอมพีพีผมก็ยอมตลอดแหละพีพีเขาจะเอาอะไรเอายังไงผมก็ตามใจเขาอยู่แล้วผมไม่
อ่
อ่
เคยแบบ
า
มี
า
มีสิทธิ์มีเสียงจะโต้เถียงอะไรเขาหรอกพี่เจนนี่
โอ้โหแป๊บนึงนะความในใจมากเลยอ่ะ
<laughs>
พังผูมันพังผูมากเลยถ้าเมื่อกี้กินบอกว่ากินยอมพีพีทุกอย่างแล้วว่าเมื่อกี้พีพีได้บอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าพีพีจะให้ชุดปีกอ่ะ กินใส่ขึ้นคอนเสิร์ตกินต้องใส่ด้วยนะ
ได้ไหม
ได้
พูดแล้วนะ
ชุดปีกคือเอาแค่แขนมานะแต่ข้างบนเป็นชุดอื่นนะ
ไม่เอาทางเสื้อด้วยกางเกงด้วยแล้วก็แขนด้วย
มันใส่ไม่ได้มันคนละไซส์กันนะสิ
เดี๋ยวสั่งทำไซส์พิเศษให้เลย
ถือว่า
โอ๊ยปวดหัวแล้ว
<laughs>
จูเลียนปวดหัว
อ่ะโอเค
ใครขึ้นอ่ะ
โอเค
ได้เลยเดี๋ยวมารอดูขอบคุณนะบิวกินให้พูดอะไรถึงเจ้าของเพลงหน่อยก่อนที่จะล่ำลากันไป
กินชากินชาลูก ได้ก็พีพีเขาตั้งใจทำเพลงนี้มากนะครับทุกคนแล้วพีพีเขาก็แบบใช้เวลาแบบ อยากจะทำเพลงนี้ให้ดีที่สุดแก้ไปแก้มาจนพีพีเขาชอบจริงๆแล้วก็เหมือนกับว่ารู้สึกว่าดีใจที่พีพีเขาแบบได้ปล่อยเพลงนี้เป็นแบบที่เขาแบบอยากจะให้มันเป็นจริงๆแล้วก็ทั้ง MV อะไรต่างๆก็เป็นอย่างที่เขาอยากให้มันเป็นจริงๆก็ดีใจกับพีพีด้วยแล้วก็ฝากทุกๆคน support เพลงพีพีฟังเพลงพีพีเยอะๆนะครับ
เย
แน้
ขอบคุณครับ
่ขอบคุณนะคะบิวกิน
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แน่สาย